เฮเบอร์ตี้ปั่นลูกนี้โอ้โห มาโค้งเข้าไปอย่างสวยงามครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่
กระชากขึ้นมาไหลมาอดิศักดิ์อดิศักดิ์หลุดขึ้นไปแล้วอดิศักดิ์ลูกนี้ยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ยิงเด็ดขาดมากครับสามประตู
ใหม่ ได้เทคสองของทางเทเวตี้แล้วอองตูเอียงเอียงทางขวาปั่นโค้งสุดสวยเลยครับโอ้โห ลูกเก่งอองทู
มาได้ในนาทีที่
ครับขึ้นมาแล้วเฮเบอร์ตี้เฮเบอร์ตี้ตัดหนีบินเนอร์มาจ่ายทะลุช่องมาสวยมากเทียสินเดียวเทียสินเดียวเทียสินยิงลูกนี้สองหนึ่งครับโอ้สุดยอดครับลูกนี้ แม่ความยอดเยี่ยมของเฮเบอร์ตี้แล้วก็จบสกอร์เด็ดขาดครับของเทียสิน
โอ้โห
เฮเบอร์ตี้เฮเบอร์ตี้เอากระชากกระชากไปถึงเส้นหลังเฮเบอร์ตี้เปิดเข้ามาเทียสินยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเอสซีเมืองทองขึ้นนำจนได้ครับจากเทียสินแดงดา
มาจนได้ครับประตูแรกในฤดูกาลนี้ใช้เวลาไป สองเกมกับอีกหกสิบนาทีของนัดที่สามนะครับ ทุกอย่างลงตัวเป๊ะๆเลยนะครับ
ดีดีขยับมาเจอกับนนท์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับกลางประตู สองศูนย์ ครับ เอเวอร์ตี้เฟอร์นันเดส
อาจจะใช้คำว่า เป็นประตูปิดเกมไปเลยก็ได้นะครับ นาทีแปดสิบเจ็ดแล้วครับจุดโทษจากเฮเบตตี้
ไปเฮเบอร์ตี้เฮเบอร์ตี้กระชากจีเลยครับกระชากตัดเข้าในเฮเบอร์ตี้ไหลมาแล้ววางเท้ายิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหกรวิทยาสาครับทำประตูขึ้นนำครับให้เอสซีเมืองทองยูไนเต็ดไปได้
โอ้เนี่ยครับได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสองนัดติดต่อกันเด่นมาตั้งแต่เกมนัดที่แล้วนะครับแล้วก็นัดนี้ใช้โอกาสครั้งแรกแบบจะบอลเร็วนะครับสุบนันท์แตะ
เมืองทองขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเฮเบอร์ตี้เฮเบอร์ตี้ตัดหนีบินเนอร์มาจ่ายทะลุช่องมาสวยมากเทียสินเดียวเทียสินเดียวเทียสินยิงลูกนี้ สองหนึ่ง ครับโอ้สุดยอดครับลูกนี้ แม่ความยอดเยี่ยมของเฮเบอร์ตี้แล้วก็จบสกอร์เด็ดขาดครับของเทียสิน
โอ้โหเนี่ยเป็นช็อต counter attack ที่สุดยอดครับสองคนเท่านั้นเองครับแล้วก็จุดเริ่มสำคัญจากเคแบตตี้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วกรวิทย์มงชงเข้าด้านในให้กับเฮเบตตี้
เฮเบอร์ตี้ มุดมาได้อีกแล้วก็เฮเบอร์ตี้เฮเบอร์ตี้กระชากกระชากขึ้นมาไหลมาอดิศักดิ์อดิศักดิ์หลุดขึ้นไปแล้วอดิศักดิ์ลูกนี้ยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ยิงเด็ดขาดมากครับสามประตูต่อสองครับไอทีมเมืองทองนำอีกครั้งนึงครับ
โอ้แล้วทุกลูกเริ่มมาจากแฮเบตตี้เหมือนเดิมนะครับ สุดยอดครับ
พลิกมาได้แล้วยิงเล็บเอาครับตีไข่แตกมาได้โอ้โหศักดิ์ไกรสอนยิงสวยครับตรงนี้ แม่
นาที แปดสิบเก้า ครับ เอส จี เมืองทองได้ประตูตีไข่แตกแล้วครับ จากการยิงของอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
อืมเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับทำได้ดีครับยอดเยี่ยมเลยจังหวะ
ไม่ฝืนย้อนมาชับปุยเปิดทะลุมาลูกนี้หนาครับเฮเบอร์ตี้เฮเบอร์ตี้ยกยกมาทั้งเสาสองวิรุธอากันตีไข่แตกได้ของทางเมืองทองโดยวิรุธกาเหยมเวลายังพอมีครับเมืองทอง
เอาละครับจุดประกายความหวังขึ้นมาแล้วครับวิรวุฒิกายเยี่ยมครับยิงตีไข่แตกได้ในนาทีที่แปดสิบสี่นะครับ
ดูว่าสัญญาณมา เฮเบอร์ตี้ โอ้โหเอาชัวร์มากลูกนี้ หนึ่งหนึ่งตีเสมอนะครับยิงแบบพีรพงษ์ยังไม่ลงพื้นบอลนี่ซุกตาข่ายแล้วครับโอ้โห
คือ
เฮเบอร์ตี้ หาซ้ายออกมาให้มาริโอได้มาริโอ ไปที่แฮเบอร์ตี้จังหวะนี้ซาเลสมาแล้วมาริโอโอ้โห ตีเสมอได้ สองสองจากนิ่มๆแล้วเอาครับโอ้โหเมืองทองกลับสู่เกมได้แล้วเอาอีกแล้วครับ
โอ้โหซุปเปอร์มาริโอครับมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ ลงมานี่ใช้เวลาในสนามเพียง
สุพร ถึงเข้าขวา วางโด่งไปได้มงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหปลดล็อกจนได้ครับลูกมงของธีรศิลป์แดงดา
โอ้จนได้ครับแล้วก็เมืองทอง เอาประตูจาก จังหวะที่บอลครอสจากริมเส้นจนได้ครับซึ่งวันนี้ลูกแบบนี้นี่สร้างความอันตรายได้หลายครั้งนะครับ โอ้แล้วสอดขึ้นมา
อีโพตวัดสวนมาเอาแล้วครับได้สอดมาครับเฮแบตตี้เอียงแล้วหวดลูกนี้สองประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห เฉียบขาดครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
โอ้จังหวะสาดยาวจากตรงกลางขึ้นมาแล้วข้างหน้ามีแค่คนเดียวจริงๆครับบอลไปตกพื้นที่ว่างพอดีครับ โอ้แล้วการรอจังหวะของเฮเบอร์ตี้ทุกอย่าง perfect ครับ ชิงเหลี่ยมเข้า
บอลถึง สุพนันจะชิงเปิดเร็วตรงนี้ให้กับมาริโอนะครับมาริโอกับเฮเบอร์ตี้มาริโอเปิดมาเฮเบอร์ตี้ได้โขกเรียบร้อยนะครับโอ้โห จังหวะเปลี่ยนแกนเร็วของสุพนันนะครับแล้วเป็นประตูแรกในเกมนี้ครับเมืองทองออกนะ
เมื่อสักครู่นี้ยังมีแยกเขี้ยวใส่กันตอนนี้ก็จบแล้วครับ หลุดมาคู่เลยนะครับทางด้านของมาริโอ ยกผ่านมาตรงนี้
โอ้ทำบอลเสียหน้าบ้านตัวเองแล้วครับตรงนี้ของตราดดูให้มาสนุกการสายข้างถนัดด้วยครับโอ้โห เสร็จเลยครับมาไปทำบอลเสียหน้าบ้านของตัวเองนะครับตราดครับเมืองทองได้ลูกสองจาก
เนี่ยครับไป
นะครับเฮเบอร์ตี้ โยกเขาซ้ายสนุกรานอองทูดูอองทูมุมแคบๆอองทูปั่นลูกที่สามศูนย์ครับโอ้โห
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลจากสนุกการที่ปล่อยมาครับแล้วเอียงยิงมุมไกลโอ้โห เปิดหน้าเท้ารอเลยนะครับ
ไปที่ใหม่ เฮเบอร์ตี้หยอดไปทีนึงครับเสาแรกจิ้มลูกนี้โอ้โห มาครับหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหเสาแรกจิ้มมาได้ไอศักดิ์ไกรสอนครับ
โชว์มาคนเดียวเลยครับบอลเปิดของเฮเบอร์ตี้มาที่เสาแรกแล้วก็เป็นอดิศักดิ์นะครับ
ตีขยับมาแล้วปั่นลูกนี้ปัดปัดไว้ได้แล้วซ้ำลงโลกเรียบร้อย สองหนึ่ง โอ้โหมาครับมา
เอาจนได้ครับแดเล โอ้ครึ่งหลังเปลี่ยนลงมาโอกาสยิง สามสี่ ครั้งครับไม่เข้าเลยคราวนี้ซ้ำไม่เหลือแล้วครับโอ้โห
อ่า
เออร์เนสโตเงยหน้ามองเปิดมาบอลย้อนหลังแต่เลยอ้าวดูจังหวะสกัดบูโดกันโลโอ้โห แนวรับของ ทางแบงคอกพลาดเองครับบูโดกันโลใส่สกอร์ให้เมืองทองตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง ครับ
โอ้มาในช่วงท้ายครึ่งแรกพอดีครับจังหวะตีเสมอของ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แนวรับของทรูแบงคอกในพลาดเองครับ
สุพรรณให้มาชาริวมีช่องแล้วครับชาริวขวาแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟตัวซ้ำซ้ำไม่ได้ธีรศิลป์อีกรอบหนึ่งโอ้โหสองสองครับ มา โอ้โหตามตีเสมอได้อีกรอบครับเจ้าถิ่นครับ
นาทีที่หกสิบแปดครับ เอส จี เมืองทองตีเสมอได้สำเร็จครับ ระยะตรงนี้
เฮเบอร์ตี้เข้าซ้ายแล้วครับเฮเบอร์ตี้เข้าซ้ายแล้วก็ซัดจ่อๆโอ้โห สุดยอดเกมครับวันนี้ครับอีกซ้ายของเฮเบอร์ตี้ครับซัดให้เมืองทองออกนำ สามสอง ครับ
โอ้ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่สารัตนะครับไหลเข้าไปตรงกลางโอ้ไม่มีตรงกลางของผู้เล่นทรูแบงคอกเข้าไปบีบเลยครับ เรียกว่าได้จับแล้วก็ได้ส่องครับ
เตือเปิดโด่งมา อ่าครับลงพื้นได้เล่ก็ติดบล็อกกระชอกมาทางซ้ายเป็นสนุกกลานโอ้โหด้วยซ้ายง้างเต็มข้อหนึ่งหนึ่งเมืองทองตีเสมอได้แล้วครับ
โอ้เป็นซ้ายของสนุการถิ่นจอมนะครับตีเสมอให้กับเมืองทองได้สำเร็จครับ
โอ้โห
ตักมาได้มีกัลโลครับพักบอลต่อแต่งจังหวะแล้วดีดโดมาแดเล่โคกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำได้ครับในช่วงสิบนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก
โอ้เป็นประตูแรกของเดเล่ที่สนามแห่งนี้นะครับ
อืมบวิจ่ายพลาดอาครับเฮเบอร์ตี้ได้ส้มหล่นอย่างนี้โยกได้ซ้ายซ้ายได้ช่องได้ช่องแบบนี้ก็นิ่มๆเลยครับหนึ่งศูนย์โอ้โหแค่สองนาทีเท่านั้น
โอ้ได้ประตูเร็วมากครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับยิงให้กับเมืองทองออกนำเร็วเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับจากความผิดพลาดของราชบุรีเองนะครับทำให้เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนี่หลุดเข้าไปยิงประตูที่หกของเขาในฤดูกาลนี้ครับส่งเมืองทองขึ้นนำอย่าง
มาใหม่ ได้เทคสองของทางเฮเบอร์ตี้แล้วอองตูเอียงเอียงทางขวาปั่นโค้งสุดสวยเลยครับโอ้โห ลูกเก่งอองทู
มาได้ในนาทีที่แปดสิบนะครับอองทูครับทำประตูที่สองของเขาในฤดูกาลนี้ครับ ให้เมืองทองเนี่ยนำห่างเป็น สองศูนย์ ครับ
ต้องชมกาม่าที่เปลี่ยนตัวมาได้จังหวะจริงๆนะครับโอกาสแต่ครั้งแรกของเกมแค่นาทีแรกแล้วจังหวะนี้เฮเบอร์ตี้ได้อีกแล้วครับโอ้โห โอ้ยังพูดไม่จบ หนึ่งศูนย์ ที่เมืองทองขึ้นนำจากจังหวะที่ เขาทำครั้งแรกแค่นาทีเดิมด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
สามสิบห้าวินาทีเท่านั้นเองครับ
เนี่ยเขาได้ข้างในอองทูไปแล้วมีมาด้วยมีเดเล่ด้วยเฮเบอร์ตี้ไม่ให้ไม่ให้ก็ลูกนี้มาให้ตรงนี้ก็นิ่มๆ สองศูนย์ โอ้โหต้องชมเฮเบอร์ตี้ที่ดึงจังหวะจากโคนได้เหลือเกินจริงๆครับ
โอ้จังหวะสวนกลับของเมืองทองนะครับได้ประตูเร็วอีกแล้วครับในครึ่งหลังนี่ลงมาเล่นได้สี่นะ
ต้องชมจังหวะจากคนของเฮเบอร์ตี้นะครับตั้งแต่จังหวะที่ได้บอลมาเฮเบอร์ตี้ อดิศักดิ์อยู่ไกลๆเลี้ยงใช้ความเร็วดวลกับซาเซเบ้ได้เปรียบหาดูปั่นแล้วครับโอ้โหปิดเกมนี้สามประตูต่อศูนย์ว่า นัดแรกโดนมาสามก็ใช้คืนได้หมดเลยครับของทางเมืองทอง
จบที่เฮเบอร์ตี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าวันไม่แพ้ในลีกเป็นเกมที่เจ็ดแล้วครับ เอส ซี จี เมืองทอง
เฮเบอร์ตี้ปั่นลูกนี้โอ้โห มาโค้งเข้าไปอย่างสวยงามครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ อยู่ในช่วงที่พีคสุดๆช่วงหนึ่งเฮเบอร์ตี้เลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับเมืองทองออกนำ
โอ้โหปั่นตรงนี้นี่ซวบเข้าไปเลยครับ อย่างที่ทักเอาไว้บอกว่าแหม่เหลี่ยมนี้เนี่ยมันเปิดออกมาตรงกลาง
อืมแล้วไปเล่นแบบนี้เฉลิมพงษ์เกิดแก้วเสร็จแล้วครับโอ้โห จากจังหวะทะยานไล่บอลของสารัชอยู่เย็นนะครับ โอ้โห จบเลยครับ
โอ้จับบอลลั่นเสร็จเลยครับ แต่ดูให้ตรงนี้เนี่ย อื เฮเบอร์ตี้เนี่ยยิงมาแล้วสองประตู
ซอยเท้าแล้วยิงลูกโอ้โห
โอ้โห
พัทระไปถูกทางแล้วก็ควักออกไม่ไหวแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับเมืองทองนำ เฮเบอร์ตี้ซอยเท้ารอตัวเติมแล้วดูเดเลครับเดเลเดเลลูกที่บอลทะลักโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห รับไปเต็มๆครับชินวัฒน์วงศ์ชัยครับ
ส่งสองลูกมาจากความผิดพลาดแดนกลางสนามทั้งนั้นเลยนะครับ
เฮเบอร์ตี้ลักจี้ตัดเข้ามาเฮเบอร์ตี้ตัดเข้ามาอีกเฮเบอร์ตี้ไหลมาโล่งๆเลยจับแล้วสนุกการล็อกสนุกการไม่ยิงยิงเองเลยครับโอ้โห แม่ซาโตะโอ้โหขโมยยิงเลยครับแต่ว่าก็ได้ผลนะครับหนึ่งศูนย์ครับ
โอ้แล้วกลายเป็นว่าสนุการเนี่ยได้ assist เลยครับ <laughs> จากที่จะได้เป็นคนทำประตูนะครับ แต่บอลไม่ดีครับแต่ว่ายังดีที่มีดาสเกตซาโตะสอดมา
กบเข้ามา ดวลกับธินกรดีดข้ามมาแล้วขึ้นโคกเรียบร้อยครับสองศูนย์โอ้โห แม่เป็นสองบราซิเลียนที่วัดเข้าขาเหลือเกินครับประตูนี้
ต้องชมทางด้านของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเลยครับดีดด้วยซ้ายลูกนี้เข้าศีรษะของเดเล
ตัดมาเดเลหยอดมากาโลตอกมาเดเลเดเลจับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห สุดยอดครับเสียบมุมดิกเลยลูกนี้สามประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โหบอลพุ่งมีโค้งเล็กๆแล้วก็ชนเสาในเข้าไปเลยนะครับ เป็นบราซิล connection อีกแล้วครับโอ้โห เดเลกับบรูโน่กาโล
เก็บบอลได้เดเลทะลุขึ้นมาเลยครับกาโลมาเป็นช่องเลยกาโลเปิดเข้ามาอองทูจิ้มลูกนี้เซฟไว้ได้เดโต้แล้วสวนอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โหเต็มเต็มครับสารัต สี่ต่อหนึ่ง
โอ้และแทบจะปิดเกมวันนี้เลยครับโอ้โหเมืองทองเข้าทำตรงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ เริ่มต้นที่กันโลอองทูและจบที่สารัต
ชาตินี่ก็ถือว่าสองนัดที่ไปติดในกัปตันทีมไม่โดนเลยนะครับโหม่งมาตรงนี้แต่ก็เรียบร้อยแล้วครับประตูแรกในเกมนี้เป็นของเจ้าบ้านครับโอบาซอกส่งให้ เอส ซี จี เมืองทองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอกาสลุ้นจบสกอร์ครั้งที่สองครับของ เอส จี เมืองทองครับได้ประตูออกนำไปก่อนนาทีที่ห้านะครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะเปิดซ้ายของเฮเบอร์ตี้นะครับเปิดลึกไปแล้วโหม่งโอ้โหจังหวะโหม่งนี้มีอเดนซุนเยสที่พยายามจะโหม่งสกัดออกมาครับ
เดี๋ยวลงได้ครับแม่ ได้ไหมได้ด้วยครับสุพนันแต่ว่าตัวสุดท้ายเอ้าตั้งให้โดนลูกที่สองแล้วครับโอ้โห บอลสกัดกันไม่ขาดครับนาทีที่สิบเอ็ดโอ้ยสกอร์เหลือเชื่อมาแล้วครับเจ้าบ้านออกแรงเหลือเกินครับ เอส ซี จี เมืองทอง
จังหวะที่ สุพนัน เก็บบอลได้เอาบอลลงดีมากนะครับแล้วเกี่ยวได้บอลทะลุเข้าไป ตูเยสโอ้โหเป็นภาษาเตะยัดครับ
เดเร สายยังไม่มานะครับต้องดึงรอก่อนวางมาเฮอร์บาตี้จับเข้าซ้ายเรียบร้อยแล้วครับสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้เหมือนเดิมเลยครับทางฝั่งของบุรีรัมย์โดนตั้งแต่ในช่วงต้นเกมอีกแล้วครับ
ดูครับจังหวะที่เดเล งัดบอล ข้ามแนวรับของบุรีรัมย์นะครับ เฮเบอร์ตี้จับบอลหนีทางอภิวัตรง่วนลำหิน
สารัตเปิดเปลี่ยนแกนออกไปเอาครับบอลได้แล้วสุพนันกลองยิงโอ้โหปัดเอ้าแล้วลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสุพนันบุรีรัตน์ทำประตูตีเสมอให้กับ เอส ซี จี เมืองทองได้สำเร็จ
นาทีที่สิบสองครับมาตีเสมอได้แล้วครับทีมเยือน เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับจังหวะซัดไกลนอกกรอบเขตโทษนะครับของสุพนันบุรีรัตน์ครับ โอ้โหจังหวะนี้
ไม่ได้ยิงครับให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์หยอดมาเฮอร์บาร์ตี้แต่งแล้วสายยิงโอ้โหสองหนึ่งเลยครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำจากเฮอร์บาร์ตี้เฟอร์นันเดสครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับมีโอกาสแล้วทำได้เลยครับแล้วมาได้ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกด้วยครับ โอ้โหจังหวะจับแล้วพลิกยิงเลยครับเฮอร์ตี้เฟอร์นันเดส เป็นประตูที่สิบสามของเขาในฤดูกาลนี้
เปิดมาเสาแรกได้โมงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเป็นสามประตูหนึ่งเอาไม่ได้ครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูโอโอบอนซอกได้ครับโอบอนซอกครับมงประตูให้กับทาง
ข้ามแบ็กมาแล้วครับถึงซาโตะได้ตวัดครับแล้วขึ้นโค้งลูกนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหคราวนี้ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยครับแดเล่ครับพา เอส ซี จี เมืองทองออกนำตั้งแต่แปดนาทีแรก
หมดสิทธิ์นะครับด้วยระยะเผาขนขนาดนั้นดูครับ บอลของเจริญศักดิ์เข้าไม่ถึงครับแล้วซาโตะ ตวัดไม่
เฟอร์นันเดสปั่นโค้งเข้ามาคว้าไม่อยู่ครับแล้วโดนธีรศิลป์ซ้ำอีกทีหนึ่งครับโอ้หนึ่งศูนย์เลยครับ จังหวะออกแล้วรับบอลไม่อยู่นะทศพรครับ ไม่ถึงก็โดนลงโทษนะครับ เมืองทองบุกมานำตราดแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากธีรศิลป์แดงดา
แก้ตัวได้สำเร็จนะครับธีรศิลป์แดงดาครับดูครับลูกเตะมุมครับที่เปิดมาแล้วออกมารับ
ทีหนึ่ง ธีรศิลป์ชิปมาเน่งๆโขกลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โหเนี่ยครับลูกกลางอากาศนี่โยนเข้ามาทีไรนี่เป็นเรื่องตลอดครับและเป็นแดเลครับคราวนี้เมืองทองขึ้นนำอีกครั้งครับ
ดูครับจังหวะเปิดมาจังหวะนี้ครับ
เข้ามากันแน่นจริงๆครับดาเลใช้ตัวเบียดเบียดหนีสถาพรหนีมาได้ด้วยครับดาเลป่าเรียกเข้ามาเน่งๆยิงโอ้โห เฮอร์เบอร์ตี้ครับไปขาดได้ไปขาดครับสามหนึ่งไปเลยครับเมืองทองบุกมานำตราอีกรอบหนึ่ง เฮอร์เบอร์ตี้หยอดเข้ามาโขกได้อีกแล้วครับ โยนทีไรเป็นเรื่องครับทำคนเดียวสองประตูครับธีรศิลป์แดงดาครับฉลองลูกคนที่สองครับ
โอ้โห ธีรศิลป์แดงดาครับยิงประตูที่สี่ให้ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดครับหนีตราด เอฟ ซี ไปอีกครั้ง